สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นบอนสีที่เราซื้อมา ในราคาหลักร้อยนะคะ กระถางนี้ แม่ค้าบอกพระลักษณ์พระรามก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นพระลักษณ์หรือพระรามนะคะ ซื้อมาทีแรกมีใบเดียวค่ะ กระถางละร้อย ส่วนตัวนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมาซื้อมาสองร้อยนะคะ ยังเล็กๆ ตอนนั้นสองใบเล็กๆ ตอนนี้โตแล้วนะคะ เลี้ยงมาประมาณเดือนกว่าเริ่มโตแล้ว ส่วนนี้ก็เป็น ไก่อมรินทร์นะคะ ซื้อมากระถางละ สองร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนั้นสี่ใบสองร้อยห้าสิบ ได้ใบใหม่ขึ้นมาเริ่มกัดสีนะคะ นี่ก็เป็นกวนอิม สามร้อย สี่ใบสามร้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูต้นบอนสีที่เราสั่งแบบหัวมาจาก ลาซาด้า นะคะ ชื่อว่าทับทิมนะคะ อันนี้เขาบอกว่าทับทิมแต่เราไม่รู้ว่าทับทิมอะไรนะคะ สั่งมาสามหัว ในราคาหัวละยี่สิบเก้าบาทนะคะ น้องได้แค่เดือนนิดๆนะคะ รู้สึกว่าจะโตเร็วมากเลยนะคะ ได้หัวบอนมาครั้งแรกเราก็จะนำมาแช่น้ำไว้ก่อน สักประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เทน้ำออกนะคะ ใส่ถุงอบไว้ หรือถ้ามีกระปุกก็ ใส่กระปุกปิดฝาไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ รอจนรากเขาเดิน เริ่มแทงหน่อ เราก็นำมาลงกระถาง กระถางเล็กนี้ก็ใช่นะคะ เป็นทับทิมเหมือนกัน ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ เดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่า จะเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ ส่วนสองกระถางนี้เป็นชมพูอันดามัน สั่งมาก่อน ชมพูอันดามันมีลูกไม้ป่า ได้ชมพูอันดามันสองต้น ได้หัวมานะคะ เราก็จะมาล้างแล้วก็ นำมาใส่ถุงอบไว้แบบนี้ อันนี้เป็น หัว ยังไม่ทราบชื่อนะคะ ส่วนถุงนี้เราจะใช้ดินภูเขาไฟ พรมน้ำให้ชุ่ม แล้วก็นำหัวที่ได้มา ล้างก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ล้างเทน้ำทิ้งแล้วก็มาวางบนดิน บนหินภูเขาไฟ ตัวนี้ก็เริ่มงอก อันนี้เริ่มงอกแล้วนะคะ สี่หัว แต่ยังไม่รู้ว่า เป็นพันธุ์ไหนชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเราสั่งมาชุดหลังจะเป็นแบบคะสายพันธุ์ค่ะ ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะได้พันธุ์อะไรมามั่ง ขอให้เป็นคะสายพันธุ์จริงๆนะ บางคนเห็นบอกว่าได้แต่นกกระทามา เราก็ รอลุ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็ไปฉีดวัคซีนมาก็เลยพักผ่อนค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ